สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ไม่สบายอ่ะ ไม่ค่อยสบายอะไร อัปเดต คือ รู้สึกไม่สบายเป็นหวัด ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับ ดีขึ้นแล้ว เหนื่อยๆเพลียๆไงไม่รู้อ่ะ แต่ก็ ก็ดีขึ้นครับ ถือว่าร่างกายแข็งแรงอยู่ หน้าซีดๆไปเนาะ ก็ก็ดีขึ้นแล้วครับ อ๋อ หายใจยัง นั่นอยู่ ก็พอดีว่าจะออกไปข้างนอก ไปข้างนอก คิดถึงคิดถึงท่านผู้ชมแต่ว่าไม่สบายต้องทำใจ เราต้องดูแลสุขภาพตัวเอง แข็งแรงครับแข็งแรง เล็บๆมาอัปเดตแต่ผมผมยังแข็งแรงอยู่ แต่ก็เพลียๆเมื่อวานนอนทั้งวัน นอนทั้งวันเหนื่อยด้วยไอด้วย อากาศมันเปลี่ยนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว แต่ก็ ยังชั่วแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเจอกันนะ เดี๋ยวหาคลิปใหม่ๆลงครับ ไงก็ อาจจะห่างเหินเหินไปบ้างแต่ก็ยังเหมือนเดิม น้ำหนักลดไปเยอะเลย มาทักทายคนดูเฉยครับผม มาอัปเดตอาการ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาคลิปดีๆมาลงให้ ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะ เหนื่อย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 เพลียๆแต่ก็สู้ครับ ยังแข็งแรง เราต้องเราต้องไหวเราต้องไหวโอเคครับสวัสดีครับผม อย่าลืม กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย